สำหรับท่านที่จับจองกันไว้นะครับสำหรับกล่อง SHAD กล่องข้าง SHAD HS 23ของมาถึงร้านแล้ว เตรียมตัวทยอยจัดส่งกันนะครับ อันนี้เป็นฝาขาวนะครับสำหรับท่านที่ถามมาว่าระหว่างฝาขาวกับฝาสีกับฝาธรรมดาต่างกันอย่างนี้ครับ นะฮะฝาธรรมดาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มี cover มาให้นะครับ จะล้นๆแบบนี้ ส่วนฝาสีจะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ ฝาสีดู dimension กันนิดนึงครับนะครับ ในส่วนของความยาวของเขานะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 45เซนติเมตรนะครับ ส่วนสูงสูงสุดเนี่ยประมาณ 35 เซน แล้วก็ความกว้างนะครับประมาณ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 24 เซนนั่นเองนะครับผม เวลาที่ใช้งานนะครับก็ยึด นะครับ เปิดฝาแบบนี้นะครับ เป็นการเปิดฝาแบบเปิดข้างนะครับ เปิดด้านบนแต่ว่าออกข้างนะครับ เปิดบนออกข้าง จะไม่เหมือนปี๊บบางตัวที่เปิดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเปิดออกข้างลักษณะนี้ดูภายในกันนิดนึงนี่ครับ ภายใน นี่ ฝาครับเรามีในส่วนของใบรับประกันให้ด้วยนะครับ รับประกันระบบล็อก 2 ปีเต็มเหมือนเดิมนะครับสำหรับกล่อง SHAD นั่นเอง ในชุดนะครับจะมีกุญแจมาให้ 2 ดอก พร้อมกับเบ้ากุญแจนะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เปลี่ยนกล่อง SHAD ที่อยู่ใบบน นะครับ เปลี่ยนกล่อง SHAD ที่อยู่ใบบนได้เลย นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้กุญแจเพียงดอกเดียว เปิดกล่องทั้ง 3 ใบด้านข้าง2ใบด้านข้างแล้วก็ใบบนนะครับ มีชุดอุปกรณ์การติดตั้งนะครับคู่มือการสอนการติดตั้ง แล้วก็ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกที่เป็นแบบพลาสติกตัวล็อก กับขายึดด้านข้างมาให้แบบนี้ด้วยนะครับในกล่อง ถ้าชอบใจนะครับ SHAD SH23 ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ Touring Edition นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนซอยงามวงวาน 23 นะครับ ถนนงามวงวาน ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0909791808 นะครับ 0909791808 สนนราคานะครับ ฝาธรรมดาอยู่ที่ 6,000 ฝาสีอยู่ที่ 6,500 ราคายังไม่รวมแร็คข้างเฉพาะรุ่น แร็คข้างเนี่ยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 6,000 ถึง 8,000 บาท แล้วแต่รุ่นกันเลยทีเดียว หรือจะใช้แร็คข้างแบบ Universal ก็ได้นะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์แร็คข้าง Universal ให้ดูในคลิปถัดไปนะครับSHAD SH 23 ครับผม ขอบคุณครับ